สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะฮะในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอัปเดต 11 ปีเกม LINE Rangers ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะฮะก็คือหมด collabo รอบนี้นะฮะเดือนหน้ามีนาคมนะครับจะครบรอบเกม LINE Rangers 11 ปีนะฮะเรียกได้ว่าก็อยู่กันมายาวนานนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าในคลิปนี้เนี่ย11 ปีเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจมากันบ้างนะฮะในส่วนของกิจกรรมนะฮะที่กำลังจะมาด้วยนะฮะก็ได้ฟังจากไลฟ์ทีมงานมานะฮะ มาส่วนหนึ่งนะฮะก็ต้องขออภัยนะครับที่ผมเนี่ยมาทำคลิปล่าช้านะเพราะว่าผมรวบรวมข้อมูลนะฮะแล้วก็ ดูนู่นดูนี่แล้วก็มาวิเคราะห์ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันแบบสนุกสนุกนะฮะซึ่งประมาณอีก10 วันนะฮะประมาณ28นี้อัปเดตเนาะกุมภาพันธ์มี28วันนะฮะก็อีก10วัน วันที่28น่าจะ มีการ ปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟนะฮะก็น่าจะไปเปิดช่วง28ประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะฮะอัปเดตเข้ามานะก็เดี๋ยวเรานะครับไปคาดเดากันด้วยว่าจะมีอะไรเข้ามานะอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพจาก ทางทีมงาน LINE Rangers นะครับปล่อยมาทุกคนสามารถดูได้ทางเพจทางการเลยนะครับเป็นภาพเงาสีดำ4ตัว Ranger ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีตัวอะไรไปครับตัวละครครบรอบ11ปีนี่นะผมไปเอามาจากเพจทางการเลยนะฮะก็คือ ในไลฟ์เนี่ยก็มาให้เห็นเลย4ตัวซึ่งแปลกมากเพราะปกตินะครับตัว Ranger เนี่ย Ranger ธรรมดาเนาะ collabo จะมี5ตัวใช่ไหมแจก1ตัวอีก4ตัวเป็นตัว collabo นะส่วนเดือนปกติก็คือเดือนเลขคี่เนี่ย1 3 5 7 9 11เนี่ยจะมีแค่3ตัวจะประกอบไปแสงหรือมืดเนี่ยตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวธาตุปกติเหมือนกัน2ตัวแต่อันนี้มาด้วยกัน4ตัวนะฮะซึ่ง ก็เรียกได้ว่า น่าสนใจนะว่าเฮ้ย มา4ตัวเนี่ยแปลกเหมือนกันเพราะปกติมา3นะฮะแต่เราก็สามารถคาดเดาได้ว่ามันอาจจะเป็นตัวแจกฟรีนะฮะก็ให้นึกถึงนะครับในส่วนของที่เกมเนี่ยเคยมีการแจกนะฮะอย่างตัวซากุระมิกุนะฮะหรือว่าตัวโคนี่กองเชียร์ที่ทำมาพิเศษเพื่อแจกจริงๆในมุมมองผมนะครับผมว่ามีโอกาสเป็นตัวแจกนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาทั้งหมดเนี่ย4ตัวด้วยกันก็คือเป็นธาตุมืด1ตัวนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยธาตุเหมือนกันเนี่ยอาจจะมาเป็น3ตัวเลยไหมหรือไม่เป็นตัวแจกอันนี้คือการคาดเดานะฮะแต่คิดว่าน่าจะมีตัวแจกแน่ๆนะครับในเนี่ย1ตัวอีก3ตัวก็เป็นตัวที่เราสามารถเปิดหาในตู้กาชาได้นะฮะยกอย่างตัวละครมกราคมตัวเจมลิงคัต มูน3ตัวนี้ที่มาเนาะอันนี้ก็น่าจะมี3ตัวเปิดหาและอีก1ตัวน่าจะเป็นกิจกรรม11ปีแจกจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวต้องไปดูกันอันนี้คือการคาดเดานะฮะแต่ที่ผมฟังนะครับช่วงต้นของไลฟ์ทีมงานเนี่ย ก็จะมีการบอกนะครับว่า ใน 11 ปีเนี่ยไม่ได้มีตัวละครพิเศษมาแจกแต่อันนี้คือมันมา4ตัวซึ่งมันอาจจะ เป็นข้อมูลมาที่หลังมันอาจจะตรงก็ได้เพราะว่าตอนผมฟังช่วงต้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีตัวละครพิเศษรอบ 11 ปีมาแจกนะฮะแต่ในส่วน พอแบบช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนเขาจะได้ข้อมูลมาจากแบบทีมงานโดยตรงหยิบมาให้เนาะก็ ปรากฏว่ามี4ตัวก็อาจจะมีตัวแจกมาก็ได้นะฮะยึดข้อมูลใหม่สุดละกันนะในช่วง ท้ายๆของไลฟ์นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับมาด้วยกันทั้งหมด4ตัว จากการคาดเดานะฮะก็ตัวละครแรกเนี่ย ก็จะมีคล้ายๆเหมือนหงอนนะฮะถ้าให้ผมนึกก็แนวหงอคงลิโป้นะฮะที่มีหงอนออกมาหงอนไก่นะฮะ แล้วก็ทรงผมนี่ก็ หยิกๆๆๆนะฮะแต่มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ มีหงอนออกมานะครับประมาณนี้แล้วก็ถือเหมือนเป็นไม้อะไรสักอย่างนะฮะคล้ายๆเหมือนแบบเป็นทวนไหมเพราะว่าตัวละครอันนี้อาจจะบังอยู่นะอันนี้ก็มีขีดๆขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนแบบเป็น อะไรสักอย่างนะครับที่โผล่ออกมาเป็นเงาดำนะอ่ะส่วนตัวละครต่อมาเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวบราวน์ไหม ตัวบราวน์ไหมรูปร่างคล้ายๆบราวน์นะตัวละครนี้นี่มองแบบ น่าจะรู้เลยนะว่าเป็นแซลลี่นะฮะแซลลี่ถือแบบนี่เลย ถือเป็นไอเนี่ย เป็นคล้ายๆเหมือน มันเป็นเรียกอะไรนะมีดหมอไม่ใช่มีดหมอดิ <laughs> คล้ายๆแบบบางระจันไหมเป็นหมวกบางระจันออกธีมไทยๆนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็เดาว่าน่าจะเป็นตัวมูนไหมอันนี้บราวน์อันนี้มูนแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นตัวอะไรอาจจะเป็นโคนี่ไหมนะตัวนี้เป็นตัวมูนนะ มูนก็มีคล้ายๆเหมือนเป็นปอกดาบก็น่าจะเป็นแนวซามูไรนะฮะถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะเป็นหมวกคล้ายๆเหมือนหมวกฟางแล้วก็มีใบไม้2อันมันอาจจะไม่ใช่ใบไม้หรอกแต่ผมเดาว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ใส่คล้ายๆเหมือนชุดเหมือนเราจะเห็นนะว่า พวก ซามูไรหรืออะไรยุคเก่าๆเนี่ยมันจะมีแบบที่มันเป็นเหมือน ที่มันเป็น กองฟางอ่ะหรืออะไรที่มันเนี่ยออกมาตรงไหล่อ่ะ ผมมันนึกแนวนั้นแนวแบบ ซามูไรนะฮะอ่ะอันนี้คือการคาดเดานะฮะเดี๋ยวเราไปดูในสิ่งที่สนใจกันนะฮะก็คือผมไปเลื่อนดูแล้วผมก็ไปดูเฮ้ยมันเหมือนเว้ยแล้วก็ผมแอบตกใจว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะมาแล้วนะฮะก็คือเกมนะครับเคยมีกิจกรรมนะฮะให้ ผู้เล่นเกม LINE Rangers นะฮะหรือว่า คนที่วาดรูปน่าจะนึกออกคนที่วาดรูปเนี่ยตัวละครสวยๆหรือว่าอยากจะออกแบบเพื่อได้รับรางวัลเป็นรางวัลใหญ่ก็คือ Nintendo เนาะเป็นเครื่องเล่นเกมนะฮะ ซึ่งมีคนวาดไปและได้รับรางวัลนะฮะแล้วผมไปดูตามกลุ่มมีการจับผิดนะน่าจะเป็นอย่างคุณนิจิฟ็อกเนาะไปลงไว้ผมก็ไปดูนะฮะก็คือเฮ้ย ค่อนข้างเหมือนก็เลยเฮ้ยหรือว่าใช่วะก็เลยมา ให้ทุกคนได้เห็นกันมาดูครับนี่เลยนะครับผมนะก็ที่เห็นกันเลยว่าเป็นนี่เลยประชันความ Create ออกแบบบราว concept art นะฮะก็คือจะได้รางวัลเนาะเป็นNintendo นะฮะและอีกอันหนึ่งคืออะไร iPad หรอ นะ ที่อาจจะมีรางวัลให้นะครับสำหรับออกแบบนะฮะซึ่งก็มีคนเนี่ย มาออกแบบนะฮะแล้วก็ประกาศประมาณ10รางวัล10ผลงานนะฮะก็คือนี่เลย นะอันนี้น่าจะเป็นอันดับ1นะ เทวสยามหัสดินนะฮะอันนี้ผมไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นอันดับ1นะจากการออกแบบแล้วก็มองนะก็คือตัวละครเนี่ยได้รับและอีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้ก็จะเป็นบราวบาดาลนะฮะอันนี้คอนเซปต์หุ่นยนต์นะอันนี้เป็นโอนิ อันนี้เป็นบราวนี่ฮะบราวงิ้วอันนี้เป็นบราวนักแสดงงิ้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบราวต้มยำนะฮะบราวอันนี้เป็นอะไรอะ ดากอนนะ เป็น คล้ายๆตัวการ์ตูนน่ารักอะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไอติมนะฮะ ประมาณนี้นะฮะที่เป็น10ผลงานให้ทุกคนมาโหวตกันว่าใครจะได้เป็นอันดับ1นะฮะซึ่งทางตัวเกมนะครับก็ได้เอาบราวอันเนี้ยเทวหัสดินเนี่ยหัสยามอะไรเนี่ยเอามาอยู่เป็นปกเกมเอามาอยู่เป็นปกเกมผมจำไม่ได้ว่าเอามาเดือนไหนน่าจะเดือน7นะ น่าจะเดือน7เอามาเป็นปกเกมนะฮะเพื่อเวลาเราเข้าเกมเราก็จะเห็นว่าเป็นปกเกมแบบนี้นะฮะก็คือเป็นตัวบราวตัวมูนนะ มูนแบบนี้แล้วก็จะเป็นตัวอย่างโคนี่นะฮะซึ่งได้ผมมองเนี่ยทุกคนลองมองตัวมูนนะแล้วก็ตัวโคนี่นะซึ่งมันเป็นแบบปรางละจันเลยนี่เลยนะครับผมนะดูอย่างตัวละครแซลลี่นะจะเห็นนะครับว่าหมวกเนี่ยมันมีการแบบ คล้ายๆกันกับตัวมูนเลยที่มันเป็นวงกลมแล้วก็มี สามเหลี่ยมขึ้นไปเนาะแล้วก็จะเห็น ดาบนะที่ถือเนี่ยมันก็จะมีทวนที่มันคล้ายๆกันเนี่ยเป็นวงกลมแล้วก็วงรีแล้วก็ยาวออกมาแล้วก็เนี่ยเป็นดาบออกมาประมาณนี้ซึ่งมันเหมือนกันมากเลยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่ามันเป็นธีมอันเนี้ยมาใส่ตัวแซลลี่หรือเปล่านะเพราะว่าแซลลี่เรารู้แล้วมองเนี่ยขนาดแซลลี่แน่นอนและอีกหนึ่งตัวนะครับที่พลาดไม่ได้เลยก็คือตัวละครนี้บราวเทวหัสยามใช่ไหม <laughs> ชื่อยังงงๆอยู่นะฮะขออภัยถ้าเรียกชื่อผิดนะครับ อ่ะบราวตัวนี้เลยนะฮะถามว่าทำไม มันเหมือนตรงไหนนะฮะอันดับแรกเนี่ยเราลองมองดูนะครับมันจะมีในส่วนของจะงอยนะเราลองมองภาพดำดูนะอ่ะ ภาพดำเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นส่วนจะงอยที่มันแบบเฮ้ยทำไมติ่งมันคล้ายๆกันวะหรือว่ามันคือความบังเอิญนะถ้าเกิดว่าเราเทียบกันเนี่ยเป็นจุดต่อจุด นี่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเทียบกันเป็นจุดต่อจุดเนี่ย มันดูแบบเฮ้ยคล้ายๆกันแปลกๆนะครับ เนี่ยผมก็เลยมองว่ามัน แปลกๆแฮะ3จุดแล้วก็จะมีคล้ายๆแบบ เป็นหูบราวน์ซึ่งอันนี้มันก็เป็นหูบราวน์ออกมาเหมือนกันนะฮะ และอีกหนึ่งส่วนเลยที่ผมสังเกตก็คือจะเป็นในส่วนนี้ฮะ ที่มันมีแบบโค้งออกมาหยักๆคล้ายๆกันเลย เรียกได้ว่าเอ้ยหรือว่าเกมจะเอาตัวละครนี้มาแล้วนะฮะ นี่นะ อันนี้คือเป็นภาพต้นฉบับที่เขาออกแบบมาเป็นร่างแบบนี้เลยนะ ซึ่งโอ้ ออกแบบมาได้เท่มากนะครับอ่ะและส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของดาบ อันนี้คือผมมองนะ ซึ่งมันก็มีความคล้ายถ้าเรามองแค่ช่วงบนที่เรามองเห็นคือตรงนี้ นะ มันก็จะมีความแหลมอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีโค้งออกมา ตรงนี้มันก็จะแหลมแล้วก็โค้งออกมาเหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้เหมือนเราเห็นได้ไม่เต็ม เราจะเห็นในมุมเฉียงออกมา แต่อันนี้เราเห็นแนวนอนใช่ไหมแต่อันนี้มันเหมือนเฉียงแบบถือเฉียง เหมือนอาจจะเป็นตัวละครบาว หรืออาจจะเป็นตัวละครแต่คิดว่าบราวแหละ โอกาสสูงมากอะ่ะ เพราะว่ามีหูแล้วไง หรือว่าอาจจะเป็นตัวละครบราวที่แบบถือแบบ ดาบเอียง อะไรประมาณนี้ไหมนะครับ ก็ต้องคาดเดาอาจจะจับ2มือไหมหรือจับมือเดียวอันนี้ไม่มั่นใจนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับที่ผมคิดว่ามีโอกาสอีกแล้ว ก็คือ มกราคมเนี่ยนะครับเป็นแสงนะฮะมีนาคมเนี่ยจะเป็นธาตุมืดนะฮะแล้ว คนที่ออกแบบคอนเซปต์บราวน์ตัวเนี้ยใจเนี่ยเขาอยากให้เป็นตัวละครมืดและ 11 ปีถือว่ามันเป็นกิจกรรมของ LINE Rangers 11 ปี ซึ่งเขาอาจจะเอาใจตรงนี้ไหมที่เฮ้ยเขาเคยออกแบบแบบนี้มาแล้วนะเนี่ยเป็นรูปแบบเนี้ยมาให้เราเห็นนะครับ ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะแบบ เอาใจผู้เล่นไหม 11 ปีก็นี่เลยเอาอันนี้มาออกเลยเพราะว่าเขาออกแบบมาแล้วนะครับเนี่ย เขาออกแบบมาแล้วนะครับแค่รอว่าจะมาตอนไหนแล้ว ดูครับ ซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้มากเลยนะ การออกแบบแล้วก็คนออกแบบมาเป็นธาตุมืดแล้วรอบ 11 ปีตรงธาตุมืดนะฮะอย่างไอตัวละคร ไอตัวเนี้ยผมคิดว่าเป็นมูลแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่มูลตัวเดียวกับนี้ไหมแต่คิดว่าไม่น่าใช่นะฮะเพราะมองจากปะไหลอะไรมันดูออกเป็นแบบอย่างอื่นอะนะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละน่าสนใจอาจจะเป็นตัวละครนี้ที่มาให้หรือเปล่านะ นั่นแหละนะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีโอกาสมากเลย นี่ เห็นไหมเขาออกแบบไว้2อันก็คือเป็นรูปและข้างหลังเป็นช้างนะและอันนี้ก็ออกแบบมาเป็นตัวละครซึ่งผมแคปรูปให้มันมองชัดมากขึ้นจะได้มา สังเกตทีละจุดมันมีความคล้ายนะ ก็เนี่ยแหละ เป็นจุดที่น่าสนใจนะฮะให้เทียบกันว่าเฮ้ยมันมีความคล้ายไหมก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของภาพเงาดำที่มา4ตัวและลองคาดเดาทุกคนคอมเมนต์ได้ว่ามันมีโอกาสใช่ไหมหรือมันไม่ใช่ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะในส่วนต่อมานะครับ11ปีมีคนถามเหมือนกันว่าจะมีเกียร์11ปีแจกไหมสำหรับผมนะผมคิดว่ามีแล้วผมไปฟังข้อมูลมาในไลฟ์นะอาจจะพูดไม่ได้ลง detail แต่เขาบอกว่ามีเกียร์11ปีมีนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรดีหรือเปล่าต้องไปลุ้นแต่มีส่วนกบ รูบี้นะฮะมีไหมมีครับผมนะแต่ต้องไปดูว่าจะมีเท่าไหร่นะ จะมีแจกกี่บี้300บี้เหมือนเดิมไหมหรือว่าจะเยอะกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นนะฮะและในส่วนต่อมาครับก็คือกบ9ดาวเนี่ยเขาบอกว่ามีแสดงว่าแน่นอนครับ1ตัวแต่มันอาจจะมีแจกเยอะกว่านั้น2ตัว3ตัว4ตัวหรืออาจจะแจกจากกิจกรรมอื่นต้องไปรอลุ้นนะฮะแต่คิดว่ากบ9ดาวกับรูบี้ไม่พลาดนะฮะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเกมเริ่มมีการแจกบี้กับกบ9ดาวได้ บ่อยมากขึ้นนะถ้าเทียบกับช่วงที่ผมเล่นมา2ปีช่วงก่อนๆเนี่ยจะแจกกบ9ดาวกับรูบี้ยากแต่ผมเข้าใจว่าเกมเปิดมานานก็ต้องมีการแจกหน่อยนะครับเพื่อ ให้ผู้เล่นกลับมานะครับแล้วก็ เป็นการให้ผู้เล่นเก่าด้วยแหละนะครับได้บี้ได้กบเอาไปปั้นเรนเจอร์9ดาวกันนะ ประมาณนี้นะครับที่ผมได้รู้ข้อมูลมาจากไลฟ์แล้วก็เป็นการคาดเดาเนาะและในส่วนต่อมานะครับก็คือ กิจกรรมนะฮะอันนี้เขาก็เกริ่นไว้นะครับก็คือมันจะเป็นกิจกรรม11ปีที่มีโอกาสที่จะเกิดนะก็ เป็นการพบปะกันนะฮะก็น่าจะเป็นกิจกรรมเป็นแบบ onsite อ่ะที่แบบไปเจอกันนะเป็น เหมือนไปเจอเป็นจัดสถานที่ที่หนึ่งนะฮะอาจจะเป็นที่กรุงเทพแหละเพราะว่าบริษัทไลน์อยู่ที่กรุงเทพก็อาจจะไปนัดที่นั่นแล้วก็เป็น1จุดนะครับไปร่วมกิจกรรมกันอาจจะมีของแจกอะไรแจกก็ไม่แน่อาจจะมีให้เห็นในเดือนหน้านะฮะซึ่งอันนี้ก็ผมไม่รู้รายละเอียดนะซึ่งมันอาจจะมีจริงนะฮะเขาอาจจะกำลังเตรียมตัวเตรียมอะไรนะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวก็รอลุ้นนะฮะว่าจะมีกิจกรรมแบบนั้นไหมผมก็อยากให้มีนะเพราะว่าจะได้ดึงคนที่เล่นเกม LINE Rangers เนี่ยไปพูดคุยกันเหมือนเป็นครอบครัวนะฮะแบบไม่ได้เล่นคนเดียวเป็นครอบครัวเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะและในส่วนสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะไปนะครับก็คือในเรื่องของ ตั๋วนะครับสามารถเอาไปเปิดหาตัวละครแสงมืดได้ไหมนะฮะไอที่รอบที่แล้วเนี่ยจะมีอย่างตัวละครราวยมทูตอยู่ในตู้เนาะซึ่ง ในไลฟ์นะก็บอกว่าไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าผมว่าแจกเยอะแหละเดี๋ยวต้องไปรอว่าจะแจกอะไรบ้างนะ วงล้อนะฮะร้านค้าแลกเปลี่ยนบิงโกอะไรเงี้ยอาจจะมาเยอะทีเดียวรวมกันดาวตกอย่างเงี้ยนะฮะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ